เอาไปเข้าเข้าบ้านกล้าเหรอเนี่ย
จ้า
เอ็งหวานแล้วนี้
นี่เดี๋ยวจะสูบน้ำไหน
เนี่ย
มันแรงมันไม่ออก
เนี่ย
นี่แต่นาเขียน น้ำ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 อันอันนี้เลย
อ๋อ ประจำเหรอเนี่ย
น้ำน้ำน้ำ
เนี่ย โอ้น้ำขุ่นดีเลยเนาะ
แล้ว ทำน้ำ
จ้ะ อันนี้ยังมีทาง ให้ขับรถขับรถได้
ทางทางทาง
โอ้ถึงที่แข็งเลยน่ะ โอ้มีแต่ป่ามันเลยเนาะ
นี่กับป่ามันลูกนั้นนั่นแหละ
นี่นะโอ้กระทะเลย
ทำหลาย
จ้ะ พระจ้างทำนี่
ทำข้าวเขา
จ้ะ
มันอย่างนั้นเลยนะ
จ้ะ
ทำได้ไหม
โอ้
จำไม่ได้กันมาได้เลยทำได้ก็คือ
จ้ะ
ทำไม่ได้ก็ทำได้
ต้นไม้ชุ่มเนาะ
ต้นไม้มาก
มันน่าจะเย็นนะต้นไม้มากๆแต่ต้นไม้สวยๆด้วยแล้วสูง
ต้นกว้าง
นี่ เครื่องนี้สูบน้ำได้คือกันนี้
อืม
โอ้ยคือถึงบ้านแต่แฮนเนาะทางคือทางเขา <laughs> เขาปลูกมันเนาะ นอนเลยนอน นอนจริงๆจะลง
ลงเลยนะจะลง
<laughs> เอาถึงไร่เขาลูกนี่ดิ อ่าไปเลยเยี่ยเลยให้มันตายไปเลยตอนนั้น อ่า
อันนั้นฉีดดูดซึมเนี่ย ทำไมยายนี่มันเป็นนี่เหรอ ผักเปียก
พักแค่นี้ เออก็ใหญ่ดีมั้ง ตะกร้าใครล่ะนี่
อันนู้นข้างหน้า
นี่ โอ้ผักบุ้งเยอะแยะเลย
ชอบกินไหมล่ะ
ชอบกินเนี่ยเอาไปแกงส้ม
กะเพราเนี่ยงามที่ได้เก็บไปลวก
จ้ะไปลวกกินน้ำพริก
อืม กะเพรานาด้วยอันนี้
นี่ มาผ่าเองนี่นี่
อืม โอ้พี่ใจดกอย่างนี้พันคน พันเหรียญมาก
อืมมันธุระอะไรของพวกมัน อืม มันก็ยังมีเรื่องทำอย่างนั้นอีกเนาะ
จ้าจ้าหนึ่ง
เด็กน้อยมันเลี้ยงงัวนี่ไง ไม่สนแค่ สระนี่ก็ใหญ่ดีเนาะปลามากไหม
ไม่ไม่ ทำไมมากใหญ่
นี่
ไปข้างล่าง
นึกก็กล้าเองนี่เนาะ นึกก็มีสระหนึ่งอีก อ๋อโอ้มีต้นตะครบกันนี่
อู้
หลวงก็ใส่ให้นี่นี่ นี่ อืมตะครบต้นนี้เตี้ยหน่อย มีสุกยัง มันก็ดึกอยู่มั้ง
กินเจนไหมเนี่ย
เป็นวันนั้นก็ไปเก็บกินตั้งถุงหนึ่งไงลืมกินก็เลยเน่าหมด ยังหน่อยเก็บให้ตั้งถุง เห็นอะไรบ้างเจลลี่ เห็นอะไรบ้าง <laughs> มะละกอ ฝัน เป็นจริงทุกสิ่ง ใจ ทอง เครื่องประดับ ฉันลงมอบให้ใจฉันเศร้า คอยตั้งตาคอยสัก อย่างหนึ่งใน วัน